วันสองวันที่ผ่านมานี้ ผมถูกพาดพิงโดย คุณษิทราเบี้ยบังเกิดผมไม่เกี่ยวอะไรด้วยผมทำหน้าที่ลูกน้องผมทำหน้าที่เป็นสื่อมวลชนแล้วก็เป็นสื่อมวลชนเจ้าเดียวที่กล้าพูดเขาเรียกผมไอ้ลิ้มจากพี่ตัวนี้ไปลิ้มไม่เป็นไรฮะเรียกผมไอ้เหี้ยลิ้มก็ได้ผมไม่ว่าอะไรทั้งสิ้นผมก็เลยว่าเฮ้ยไอ้เด็กคนนี้มันเด็กเมื่อวันซืนและเป็นทนายที่ไม่มีราคาสำหรับผมเลยแม้แต่นิดเดียวในเมื่อมันเด็กมันท้าตีท้าต่อย ผมที่รู้เรื่องข้อมูลทุกอย่างผมก็เลยตัดสินใจวันศุกร์เนี่ยจะเปิดให้หมดว่าข้อเท็จจริงมันเป็นยังไงเขาเรียกว่าคุณเขาเรียกแกว่งเท้าหาเสี้ยนเอง
มีอีกเรื่องหนึ่งนะฮะ เรื่องของทนายตั้ม
อ่า
นะเรื่องของทนายตั้ม ก็ปรากฏว่าหลังจากที่ทางคุณสนธิลิ้มทองกุล ซึ่งได้มีการโพสต์ไว้ในคุยกับสนธิคุยทุกเรื่องกับสนธิแล้วก็ค่ายผู้จัดการเขาก็มีการลงเรื่องราวของทนายตั้มที่ ถูกนักธุรกิจสาวซึ่งเป็นอดีตลูกความคนหนึ่ง ไปแจ้งความ
อืม
หลังจากที่ทนายตั้มหลังจากที่เขานักธุรกิจคนนี้โอนเงินให้ทนายตั้มไปเจ็ดสิบเอ็ดล้านบาท
คุณษิทราเบี้ยบังเกิด
เพื่อไปซื้อ
ที่เขาเรียกว่าทนายตั้ม
เอ่อโปรแกรมเพื่อมาขายสลากออนไลน์
หรือว่าทนายแบรนด์เนม
ใช่
บางคน
นะฮะแต่
อ่า
ท่านผู้ชมคอมเมนต์ในรายการของ
ปรากฏว่าที่สุดแล้วเนี่ย ก็ไม่ได้โปรแกรมนี้
อ่า
แล้วก็เงินเจ็ดสิบเอ็ดล้านบาทก็ไม่ได้คืน
กรรชัยโหนกระแสว่าทนายแปดแปดแปดแปลว่าอะไรผมก็ไม่รู้
แล้วอยู่ๆทนายตั้มก็ไปออกรายการโหนกระแสแล้วก็พูดประเด็นนี้
คือเรื่องทั้งหมดเนี่ยผมก็งงอยู่
ว่ามีลูกความคนหนึ่งเนี่ยเป็นนักธุรกิจผู้หญิง
ผมไม่ได้เป็นคู่กรณีกันแม้แต่นิดเดียว
อยู่ที่ฝรั่งเศส ก็ดูแลคดีเอ้ยไม่ใช่ดูแล
คราวที่ผมไป
ดูแลเรื่องราวต่างๆให้เขาอ่ะ
อ่า
ได้เงินเดือนเดือนละสามแสนต่อมาเขาบอกว่าเอาไม่เอาละไม่ให้เดือนละสามแสนแล้วเอาเป็นเงินก้อนไปเลย
ข่าวที่ทางทีมงาน อยู่แล้วผมก็มีข้อมูลอยู่แล้วตั้งนานแล้ว
สองล้านยูโร ก็ประมาณ
อ่า
ผมไม่ได้สนใจด้วยเรื่องนี้
เจ็ดสิบเอ็ดล้านกว่าบาท แล้วไอ้ตัวเลขเจ็ดสิบเอ็ดนั้นมันก็ดันไปตรงกับที่เขาเคยโอนให้ทนายตั้มเจ็ดสิบเอ็ดล้านบาท
งานที่ผมจะทำเพื่อชาติบ้านเมืองมันมีเยอะแยะไปหมด แต่ทนายตั้มเนี่ย
อ่า
เป็นค่าซื้อโปรแกรมจะมาขายสลากออนไลน์
มาพาดพิงถึงผม ผมก็เลยเอ๊ะมันเกิดอะไร
นี่นะฮะ แล้วเสร็จแล้วพอคุณสนธิ
ก็ในเมื่อเขาเรียกร้อง
มีการโพสต์เกี่ยวกับเรื่องนี้
ให้ผมจัดให้เขาผมก็จะจัดให้เขาวันศุกร์นี้
ค่ายผู้จัดการโพสต์เรื่องนี้ ทนายตั้มก็เมื่อวานนี้ก็เหมือนกับจะท้าคุณสนธิ
ท่านผู้ชมครับ อย่าพลาดที่จะมา
อืม
นะฮะ
ดู
วันนี้คุณสนธิลิ้มทองกุลก็เลยต้องออกมาอีกรอบ
เพราะว่าคนสติแตกเนี่ย ทำอะไรขึ้นมาเนี่ย
แล้วก็มาเล่าให้ฟังเนื้อหาใจความโดยสรุปก็คือว่า
ท่านผู้ชมหลับตาวาดภาพดูสิ
เออผมเนี่ยไม่ได้เกี่ยวอะไรด้วยนะ
ผมไม่เกี่ยวอะไรด้วย
คือลูกน้องผมไปทำหน้าที่สื่อ
นะฮะ ผมทำหน้าที่ลูกน้องผมทำหน้าที่เป็นสื่อมวลชน
แล้วผมก็มาเล่าให้ฟัง นะฮะแล้วความจริงเหมือนกับบอกว่าเรื่องนี้รู้มานานแล้วเลยนะ
แล้วก็เป็นสื่อมวลชนเจ้าเดียวที่
อ่า
รู้มานานแล้วด้วย
กล้าพูด
แต่ว่าพอทนายตั้มออกมาพูดพาดพิงมาถึง
เดิมทีเนี่ยก็ไม่มีเรื่องราวที่จะลงกันนะ
ผมแล้วเนี่ย เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะจัดการให้
ไม่ใช่มีมีแต่เขายังไม่ลงกันเพราะเขาจะรอให้
นะฮะ จะจะจัดใหญ่ไฟไหม้บ้านให้เลย
กระบวนการยุติธรรมมันเดินไปถึงจุดจุดนึงก่อน
นี่นะเอาลองฟังเสียงของคุณสนธิลิ้มทองกุลหน่อยฮะ
ตอนนี้ตำรวจรับแจ้ง วันสองวันที่ผ่านมานี้ ผมถูกพาดพิงโดย คุณษิทราเบี้ยบังเกิด ที่เขาเรียกว่าทนายตั้ม หรือว่าทนายแบรนด์เนม ผมไม่เกี่ยวอะไรด้วยผมทำหน้าที่ลูกน้องผมทำหน้าที่เป็นสื่อมวลชนแล้วก็เป็นสื่อมวลชนเจ้าเดียวที่กล้าพูดปรากฏว่า ในตั้มพยายามโทรหาผมเมื่อวันจันทร์ขอพบผมด่วนวันพุธเขาพูดอย่างนี้ครับเขาบอกว่า พี่สนธิกับผมเนี่ยมีอะไรเข้าใจผิดกันบอกเฮ้ยเรื่องอะไรพี่ไม่เคยเข้าใจผิดพี่เข้าใจตั้มถูกมาตลอดว่าจ้ำตั้มเนี่ยเป็นคนของโจ๊กตั้มทำทุกอย่างเพื่อปกป้องโจ๊กแต่ว่าผมเผอิญช่วงนี้ผมเป็นประธานกฐินทุกอาทิตย์ ผมยุ่งไม่มีเวลา เอาเป็นว่าวันพุธนี้เจอไม่ได้หรอกคือเมื่อวานเมื่อเมื่อเมื่อวันซืนนี้ แต่ผมจะบอกเวลาให้ก็แล้วกันถ้าผมพร้อมจะเจอแล้วหลังจากนั้นเลยเขาติดต่อผมไม่ได้ปั๊บเกิดอะไรขึ้นมาวันพุธเขาไปออกโหนกระแสเขาก็พูดเรื่องนี้ทันทีเลย แล้วหลังจากนั้นเขาก็ออกมาอาละวาดใส่ผม แม้กระทั่งเขาแคปลงไปในคอมเมนต์เขาเรียกผมไอ้ลิ้มจากพี่สนธิไปลิ้มไม่เป็นไรฮะเรียกผมไอ้เหี้ยลิ้มก็ได้ผมไม่ว่าอะไรทั้งสิ้นผมก็เลยว่าเฮ้ยไอ้เด็กคนนี้มันเด็กเมื่อวันซืนและเป็นทนายที่ไม่มีราคาสำหรับผมเลยแม้แต่นิดเดียวในเมื่อมันเด็กมันท้าตีท้าต่อย ผมที่รู้เรื่องข้อมูลทุกอย่างผมก็เลยตัดสินใจวันศุกร์เนี่ยจะเปิดให้หมดว่าข้อเท็จจริงมันเป็นยังไงเขาเรียกว่าคุณเขาเรียกแกว่งเท้าหาเสี้ยนเอง ผมนั่งเฉยๆผมไม่ได้เป็นคู่กรณีคุณนะไม่เกี่ยวเลยแล้วจู่ๆคุณมาด่าผมอย่างโน้นอย่างนี้อย่างนั้นเอ๊ะผมไปทำอะไรคุณวะรับรอง สนธิจะจัดใหญ่ไฟไหม้บ้านให้เลยให้กับทนายแบรนด์เนม ษิทราเบี้ยบังเกิด วันสองวันที่ผ่านมานี้
นี่ท่านผู้ชมฮะ ก็เลยทราบว่า
ถูกพาดพิงโดย
ค่ายผู้จัดการเนี่ยเขารู้เรื่องเอ่อ
คุณษิทราเบี้ยบังเกิด
ผู้หญิงคนนี้
ที่เขาเรียกว่าทนายตั้ม
นะที่ฝรั่งเศส
อืม
คนที่ให้เงิน
หรือว่าทนายแบรนด์เนม
อืมอืม
เขารู้อยู่แล้วนะ
ผมไม่เกี่ยวอะไรด้วย
ว่าผู้หญิงคนนี้กำลังจะจัดการ
ผมทำหน้าที่ลูกน้องผมทำหน้าที่เป็นสื่อมวลชนแล้วก็เป็นสื่อมวลชนเจ้าเดียวที่กล้าพูด
ทนายตั้ม แล้วก็ทางด้านของ ทนายตั้ม
ปรากฏว่า
ก็เหมือนกับรู้ ว่าค่ายผู้จัดการเนี่ยรู้
เอกสารหลักฐานอื่น
อืม
ก็เลยโทรศัพท์มาติดต่อคุณสนธิ
นะครับที่ไม่มีการบันทึกไว้หรือ
อืมวันจันทร์
เออวันจันทร์นะฮะ
พูดถึงเรื่องการโอนเงินผมก็ขอดูหลักฐานการโอน
แล้วคุณสนธิบอกว่า เออไม่รู้เรื่องเลย
ครับก่อนที่จะไปให้
อืม
นะฮะ
กับดีเอสไอนี่ผมมีการตรวจสอบก่อนแล้ว
แล้วคุณทนายตั้ม
นะครับแต่ต้องบอกว่า
ก็เลย
สายลับ เนี่ยวันนั้นที่ผมแถลงข่าวร่วมกันนะครับต้องบอกนี้ว่า
เหมือนกับว่า เหมือนกับจะไปชี้แจงให้คุณสนธิ
ผมได้รับการประสานมาจากทางรัฐมนตรีแล้วผมก็เลยไปบอก
บอกกับลูกน้อง ว่าข่าวเนี่ย เหมือนกับให้มันเพลาๆหรือว่าอย่าเพิ่งเล่น
ให้เอกเอาสายลับเข้ามาผมไม่เคยเจอกัน
อ๋อ
แล้วพอคุณสนธิ
ก่อนแล้วก็เพิ่งจะไปเจอกันในวันที่ดีเอสไอนะครับตอนเขาให้การเนี่ยผมไม่อยู่แล้วผม
ปฏิเสธบอกว่า ทนายตั้มจะนัดเจอผมวันพุธก็คือเมื่อวาน
นะครับผมเป็นแค่ผู้
อืม
คุณคุณสนธิบอกว่าเป็นประธานกฐินเยอะก็เลยไม่ไม่ได้เจอกัน
ประสานในส่วนนั้น
วันสองวันที่ผ่านมานี้
ทนายตั้ม ก็เลยคงคิดว่าทางทางคุณสนธิเนี่ยปฏิเสธแล้ว
ผมถูกพาดพิงโดย
อืม
นะฮะก็เลยอยู่ๆไปพูดในรายการ
คุณษิทราเบี้ยบังเกิด ที่เขาเรียกว่าทนายตั้ม
โหนกระแส
อ๋อ
พูดเรื่องนี้ออกมาก่อนเลย
คือทนายแบรนด์เนม
เออเออ
จั่วหัวเลยเผื่อว่าถ้ามันเป็นข่าวออกมาเนี่ย
เออ
เขาน่าจะมีข้อมูลในในส่วน
อ๋อนี่ผมพูดไว้แล้วนะ ในรายการหนุ่มกรรชัยไง
อืม
มันมั่ว
ผมบอกไว้แล้วนะว่าผมได้สองล้านยูโรเจ็ดสิบเอ็ดล้านโดยเสน่หา
อืมอืม อืม
เอกเขาเคยให้
อืม
นี่ท่านผู้ชมฮะ
ข้อสังเกตในเรื่องนี้ว่า
เรื่องที่คุณสนธิเอ่อ
ที่เออก่อนที่มีการจับกุม
อัดคลิปวันนี้สั้นๆเนี่ย
นะมีการโยก
มันเป็นแบบนี้
ก็ในเมื่อ
ใช่
มันจับใจความว่าจับใจความว่าเป็นอย่างนี้
เขาเรียกร้อง ให้ผมจัดให้เขาผม
ส่วนรายละเอียดเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ต้องรอดูตอนที่ไฟไหม้บ้าน
ศุกร์นี้ ชมครับ อย่าพลาดที่จะมาดู
เก้าโมง
เก้าโมง
เพราะว่าคนสติแตก
เก้าโมง
ผมว่าทนายตั้ม
ทำอะไรผิดพลาดไปหมด
ลำบากแน่ นะ
ทราบว่า
ทนายตั้มลำบากแน่แล้ววันนี้ทนายตั้มก็ไป
เขาน่าจะมี
ออกรายการของพี่หมาแก่ด้วยนะฮะ
อืมใช่
ไปยอมรับด้วยนะ ว่ารับเงินนี้มาจริง
อ่า
นะฮะ แล้วก็ การรับเงินมานี้เนี่ย มันฟังจากทนายตั้มแล้ว มันคนละเรื่องคนละราวกับที่ทางฝ่ายเจ๊ไปแจ้งความนะ
อืมคนละเรื่องเลย
ทั้ง คนละเรื่องทั้งฝ่ายเจ๊ไปแจ้งความเนี่ยเหมือนกับว่าทนายตั้มเนี่ยไปลวงให้เขา มาลงทุนนะหวยไหมใช่ไหม
อ่า
เขาสามารถติดต่อผู้ใหญ่ที่เป็นนักการเมืองได้
อืม
นะครับมามาลงทุนอย่างนี้ร่วมกันไหม นะใช้เงินประมาณนี้นี้นี้นะฮะ เสร็จแล้วทางฝ่ายเจ๊ที่อยู่ฝรั่งเศสก็เอา
ต้องย้อนกลับ
นะฮะ
อืม
ก่อนครับว่าผมเนี่ยได้รับการ
พอลงทุนปุ๊บพอตั้มได้เงินมาปุ๊บเงียบเลย
อ่า
แต่ตั้มเนี่ยกลับบอกอีกอย่างหนึ่งในรายการ
อ่า อืมอืม
นะฮะ บอกประมาณว่านะครับ ตั้มเนี่ยนะฮะได้ดูแลเรื่องของคดีเรื่องของทนายเรื่องของอะไรต่างๆ ให้กับเจ๊ออ่างคนนี้มานาน นะฮะจนกระทั่ง
ให้ตำรวจตรวจ
ทนายตั้มไปมีปัญหา
เขาไม่ได้ยืน
กับเลขาของเจ๊
ใครเขาแค่
ซึ่งเป็น
จะให้ประชาชนได้รับคืนนะครับเขา
เพื่อน กันมาตั้งแต่เด็ก
ช่วยตรวจสอบให้หน่อย
พอมีปัญหาปุ๊บ
ไม่ใช่ก็ควรจะตรวจสอบ
ทีนี้ก็เลยจะแยกตัวออกมาแล้ว
ตัว กล้อง พยานที่ให้ ดีเอสไอ
นะครับ
เนี่ย
เจ๊ออ่างก็เลย
ถามเขาแล้ว
อันนี้ทนายตั้มบอกกับทางหมาแก่นะ
คลิปนะครับ
เจ๊ออ่างก็เลยตกลงนะครับ
เอ่อ ไว้หรือ
ว่า
เอ่อ
เหมือนกับจะให้เงิน
ผมก็ขอดูหลักฐานกัน
นะ จะให้เงิน
นะครับ
ทนายตั้มไปดำเนินชีวิตไปทำธุรกิจ
ไปให้กับ นะครับแต่ต้องบอกว่า
นะครับ
สายลับของ
แต่มีข้อตกลงว่า
นั้นที่
จะต้องดูแลคดีที่ฝรั่งเศส
ร่วมกันนะต้อง
และคดีที่ไทยให้กับเจ๊คนนี้ไปจนเสร็จ
ผมได้ มาจากรัฐมนตรีแล้วผมก็เลยบอกเอก
นะครับ เมื่อ
เอาสายลับเขาเข้ามา
เจ๊ออ่างบอกแบบนี้ทนายตั้ม
จะไป นั้นที่ ดี เอส ไอ
ก็เลยบอกว่ากำลังจะลงทุนอะไรสักอย่างหนึ่ง
แล้วตอน ไม่ได้อยู่ นะครับผม
ต้องใช้เงินทุนประมาณสองล้านยูโร
ว่าทางคนที่เปิด
นะฮะ เจ๊ออ่างบอกว่าไม่เยอะเลยสองล้านยูโร
เขาน่าจะมี
ก็เลยตกลงจะโอนให้
นี้นะครับมันมั่ว
เออเรื่องมันเป็นแบบนี้จากฝั่งของทนายตั้ม
อืมอืม
ซึ่งมันคนละคนละเส้นเรื่องกับที่เจ๊ไปแจ้งความนะ
สังเกต ว่า
ใช่
จาก
นี่
แล้วเหมือนกับมีมีตัวละครอีกตัวหนึ่งเข้ามาเกี่ยวข้องก็คือเลขาของคุณออ่างนี่แหละ
ใช่ ใช่
ซึ่งตั้มบอกว่าไม่ค่อยถูกกัน
ไม่ค่อยถูกกัน
เออ
แล้วตั้มก็เลยจะตีตัวออกห่าง
อ่า
ใช่ไหมฮะ ออกจากเจ๊คนนี้แล้ว
อืม
แล้วเจ๊คนนี้ก็เลยจะให้เงินตั้ม แต่ต้องดูแลคดีต่างๆทั้งในฝรั่งเศสและในเมืองไทยให้เรียบร้อยนะ
อืม
นะและตั้มก็บอกว่าเอองั้นเอาสอง สองล้านยูโรเพราะจะไปลงทุนอะไรบางอย่างเออมันออกมาทางด้านนี้
อืม ออกมาแบบนี้
ออกมาแบบนี้ เออ นี่ท่านผู้ชมฮะ จริงเท็จอย่างไรนั้นเดี๋ยวฟังอีกด้านหนึ่งจากทางค่ายผู้จัดการนะฮะ เออดูท่าทางตอนนี้แล้ว ทนายตั้มตอนนี้เหมือนกับอยู่ในมุมที่เสียเปรียบนะ
ดูเหมือนเสียเปรียบ
อยู่ในมุมที่เสียเปรียบเพราะว่าเอ่อทางด้านของเจ๊คนนี้เขาไปแจ้งความแล้วนะฮะแม้ว่าวันนี้ตอนจบของรายการของคุณหมาแก่ทนายตั้ม
ใช่
จะให้สัมภาษณ์ในลักษณะแก้เกี้ยวหรือยังไงก็ไม่ทราบบอกว่าพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ยี่สิบห้าตุลาคมเวลาสิบโมงนะครับ จะไปแจ้งความกลับ จะไปแจ้งความกลับ เวลาสิบโมงที่สภ.
อื
ปากช่องนครราชสีมา
มอืมอืม
ซึ่งเป็นโรงพักเดียวกันกับที่ทนายตั้มถูกแจ้งความ
เออ
นะฮะ เขาจะไปแจ้งความกลับ
เดี๋ยวลองติดตามดูพรุ่งนี้ นะตั้งแต่เช้าก่อนเลยของคุณสนธิลิ้มทองกุลนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ ท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวเราไปติดตามข่าวในพระราชสำนักแล้วเดี๋ยวกลับมาเรื่องของ The iCon มีเรื่องทั้งตำรวจนะฮะบอสตำรวจ แล้วก็มีเรื่องทั้งทนายของบอสพอบอกว่ามีทนายชื่อดังคนหนึ่งชุด Dream Team เนี่ย ไปรีดเงิน บอสพอเจ็ดล้านด้วยนะ เอาอีกแล้วฮะ
มา
แล้ววันนี้แม่ของบอสพอก็ไปเยี่ยมด้วยนะฮะ
โอ้ เออ
เดี๋ยวกลับมาดูกันในช่วงหน้าครับ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ